อ้าวนี่แหละครับถั่วดินหรือถั่วลิสง คั่วจากแม่ให้มาครับผมนี่เลย เป็นพวงเป็นพวงอย่างนี้ โอ้เก็บไว้กินเลยครับ อยากกินก็เก็บ อยากกินก็ถอดนะอยากกินก็ดึงนี่เนี่ยนะเป็นถุงๆอยากกินก็ดึง
เอา
นี่กรอบอยู่ได้นาน นะกรอบอยู่ได้นานนะแม่ให้มาครับ โอเคครับหน่อไม้จากพี่สาวอ่านี่ครับหน่อไม้พวงครับ อ่าเอาไว้ ต้มยำต้มแกงครับผมอร่อยอร่อยอ้าวนี่ครับหน่อไม้จากพี่สาวทางบ้าน ครับหน่อยอย่ามาก เอาไว้ต้มยำต้มแกงครับ แวะตลาดอ่าเจอแม่ค้าสนุกจลาก็ให้มาครับกล้วย ข้าวเจ้าครับ แม่ให้มาครับผมนี่ครับอ่า ยาวนานเลยเราครั้งนี้นะครับ ได้ข้าวมาแล้วอิ่มเลยละครับ